ร้องได้ให้ล้าน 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 ร้องได้ให้ล้าน
เย้ สวัสดีครับ
สวัสดีนะคะ
สวัสดีคร
สวัสดีคั่ะ
บ คุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วในรายการร้องได
ร้องได้ให้ล้า
้ให้ล้าน
น เกมโชว์สำหรับคนที่ชอบร้อง ร้องแม้ยามหลับ ร้องแม้ยามตื่น ขนาดเด็กอยู่ในท้องยังต้องร้องเพลงลูกทุ่ง ว้าว
เอ๊ะร้องยังไงล่ะครับเด็กปกติจะร้องโอ้แวโอ้แว
อันนี้ร้องลูกทุ่งลูกทุ่งลูกทุ่ง
โอ้โห และสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่กำลังสะสมแต้มอยู่นะครับกับ My Thairath Application ตอนนี้เตรียมตัวเล่นเกมกับเราได้เลยนะครับเตรียมมือถือของคุณให้ดีครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้เป๊กมาในชุดที่แบบว่าสดใสไร้สารพิษมาในชุดชิวชิวไปชิวชิวไปไป
อะไร ชุดอะไรฮะ
ชุดชาวไร่
แหมตอนแรกผมนึกว่าชุดนี้ฮะ
ชุดอะไรคะชุดอะไรคะ ชุดอะไรคะเนี่ยชุด
ชาวสวน
โอ้ย คุณป๋า
เห็นแบบนี้เนี่ยเรียกอีกอย่างหนึ่งก็ได้นะครับคุณผู้ชมนะครับจะเห็นว่ามีหลากหลายผลไม้นะครับอยู่บนศีรษะอาจจะเรียกว่าชุดรวมฟุตได้ฟรุตนะครับไม่ใช่ฟุตถ้ารวมฟุตอันนั้นคือรวมเท้า
ค่ะ ค่ะ คุณป๋าคะ ใช้ภาษาไทยว่าผลไม้รวมจะดีกว่า
ผลไม้รวม
นะคะคำว่าฟุตมันฟังได้หลายแบบมากเลยกลัวจะไปเป็นเท้าวันนี้แต่งชุดที่สดใสเพราะว่าอะไรเตรียมมาต้อนรับผู้เข้าแข่งขันทั้ง6ท่านที่นั่งอยู่ด้านล่างเลยค่ะ
ชุดผลไม้รวม ระวังมดขึ้น สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ทั้ง6ท่านที่นั่งรออยู่ตรงนี้ค่ะคุณป๋าค่ะผู้ที่กดไฟจองสิทธิ์ไว้รอเสียบวันนี้ในรอบนี้โอ้โหต้องบอกเลยว่ายังไม่ได้ใช้งานแน่นอนเพราะว่าผู้เข้าแข่งขันของเราที่กำลังจะขึ้นมา
ครับ ครับ
เขาได้พลาดท่าเสียทีในเพลงของพี่เป้าสายันสัญญา
ไม่น่านะ
เขานี่เป็นแฟนคลับของพี่เป้าสายันสัญญามีหนวดมีเขานะคะเขียนมาเหมือนพี่เป้าเลยมาวันนี้เป๊กเห็นเขาแล้วแวบๆคุณป๋าขาน่าสงสารโดนแฟนคลับพี่เป้ายึดเขายึดหนวดกลับไปหมดเลยนะคะ
ครับ บอกไม่ให้เป็นสายันแล้วเอาเข้าออกโดนยึดไปหมด
ไม่ให้เป็นสายันแล้ว ก็เพลงออกจะดังไก่จ๋าดันร้องผิดคุณป๋าขา
นั่นไงนั่นไงนะตายน้ำตื้นจริงๆนะฮะ
น่าสงสารเหลือเกิน นะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับคุณต่ายค่ะ
คุณตายครับ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
สวัสดีค่ะ
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
โอ้โห
คุณต่ายนะตลกที่รูปหล่อที่สุด
ครับผม ครับ
ทำไมฮะ
เดี๋ยวนะคะ
บายบายอะไรกันฮะเนี่ย
เดี๋ยวนะคะ
เดี๋ยวฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวอุ๊ยทำอย่างนี้แล้วมันก็อดไม่ได้ไปดีเถิดนะน้องขออวยพร
นี่เดี๋ยว
ให้พี่ไปดี
นี่ที่พูดเนี่ยยืนขึ้นเนี่ยเขาเชียร์แล้วเขาแช่งพี่
อะไร
ลักษณะนี้คงไม่ให้มาแล้วฮะคงจะไล่ไป
พี่ขา
ทำไมบายบายคุณต่ายอย่างนี้
ชัดเจนขนาดนี้พี่ยังดูไม่ออกอีกเหรอคะว่าเขาไล่หรือเขาจะแบบอะไรคุณพี่
แสดงว่าเป็นคนที่มีคนรักเยอะจริงๆนะคุณต่าย
ครับนี่คนชอบเป็นหมื่นครับผม
แล้วคนเกลียดล่ะคะ
เป็นล้านครับ
เป็นไร เดี๋ยวนะคุณต่าย
ครับผม
เฮ้ย
ครับ
ไม่มีหนวดไม่มีเขาแล้ว
พอยืนใกล้ๆกันจะเหมือนฝาแฝดไงพี่
อ๋อ
อย่าดีกว่าผมว่าใส่หนวดใส่เขาอย่างเก่าดีกว่า
วันนั้นผมร้องเสร็จปั๊บพอร้องผิดปุ๊บกลับไปถึงบ้านนอนหลับพี่เป้าสายันมาเข้าฝันฮะ
เป็นไงฮะ อุตา
ฮะ
ครับผม
เหรอ
ครับ
เขาบอกว่าเพลงพี่ร้องผิดได้ยังไง
แล้วเพลงประจำตัวเลย
เขาบอกว่า
ไม่
ด้วย
นั้น
แล้วเราตอบพี่เป้าไปว่าไงอ่ะ
ผมพลาดไปนิดเดียวพี่เป้าไม่ต้องพูดมากเอาหนวดพี่คืนมา พอลบหนวดให้ปั๊บกำลังจะเดินไปแกเดินกลับอีกนะ
อ่ะ ยังไงอ่ะ
แล้วเอาจะมาอีก
เอาหมวกมาด้วย
อ๋อวันนี้ก็หมวกก็ไม่มี
ก็เลยต้องคืน
ไม่มีครับ
ไม่เหลืออะไรเลย
ไปหมดเลย
ก็เลยต้องกลายเป็นสภาพหน้าตาแบบนี้ไป
แล้วหลังจากที่เบรกไปนะฮะ1
โอ้โห
สัปดาห์พี่ต่ายค่ะไปฝึกซ้อมการร้องเพลงมามากน้อย
ครับ
อย่างไรมั่งครับ
ขนาดไหน
กินกับนอนอย่างเดียวครับ
ว้าย
ไม่ได้ให้ใจกับรายการเราเลย
ไปฝึกอะไรเราไม่รู้ว่าเพลงจะเป็นเพลงอะไรที่จะขึ้นมาให้เราร้องแล้วเพลงเป็นหมื่นล้านล้านจะฝึกเพลงอะไรล่ะครับ
นะฮะ ก็ คุณก็ไปสำรวจเนื้อมาเลยครับเอาต้นฉบับมาเปิดเนื้ออันเนื้อไหนที่มันผิดกันบ่อยๆอะไรเงี้ยเตรียมตัวมาหน่อยเพราะเงินล้านรอคุณต่ายอยู่นะครับคุณต่า
อ่า
อันนี้
ย
อืม
ไม่ใช่ปัญหาครับพวกสี่เท้ายังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้ง
ค่ะ
ครับ
สองขาโดเดมันก็เซลงมาบ้าง
อ๋อก็มีบ้าง
แค่เพลงเพลงเดียวไม่เห็นแปลกเลยครับผิดคำเดียวยังมีตั้งหลายเพลงที่รอผมอยู่
ค่ะ
โอ้โห
อ๋อ มันไม่แปลกหรอกถ้าเราจะร้องผิดมันแปลกตรงที่เราแต่งตัวมาเต็มแล้วเราร้องผิดนี่แหละ
ครับ
ตอนนี้นะครับเป็นหน้าที่ของคุณต่ายคนเดียวแล้วนะครับไม่มีใครมาช่วยคุณต่ายได้นะ
ครับผม
ค่ะ
ครับตัวช่วยจาก Isuzu D-Max นะครับทั้ง6แผ่นป้ายของคุณต่ายคุณต่ายยังไม่ได้ใช้เลย
แม็ก
ค่ะ
แล้วถ้าเกิดถ้าฟังแล้วคุณต่ายจะเล่นแล้วถ้าเลือกตัวช่วยสามารถเลือกได้3แผ่นป้ายหรือจะเลือกตัวเดียวหรือจะใช้หมดเลย3แผ่นป้ายก็ได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
เพลงที่2ของคุณต่ายนะครับเป็นเพลงที่เราเปลี่ยนให้นะครับเพลงนี้นะครับคุณต่ายฟังแล้วนะครับ ถ้าเลือกที่จะเล่นต่อร้องผิดไม่ได้เลยนะครับถ้าร้องผิดกลับบ้านทันที
ค่ะ ส่วนทั้ง6ท่านนะคะผู้ที่กดไฟจองสิทธิ์ไว้รอเสียบไม่ ไม่ ไม่ ไม่นะไม่มีสิทธิ์กดนะคะรอบนี้นะคะไม่ได้กดไม่ได้นะคะห้ามกดเลยเด็ดขาด
<laughs> บางอย่างเข้าเลยก็ได้
ครับผม
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่2เพลงมาครับ
ยังไม่ได้ร้อง
ยัง แน่
นี่
ว่าไงครับคุณต่าย
มาแล้วครับเพลงนี้
เป็นไงคะ
ก็เป็นเพลงที่เคยร้องครับแต่ร้องไม่บ่อยเพลงนี้
ค่ะ
เป็นเพลงที่เปิดฟังในบ้านไม่ได้ต้องไปฟังนอกบ้าน
อ้าวเหรอ
ทำไมล่ะฮะ
ไม่รู้ชื่อเพลงมันแล้วเพลงอะไรไม่รู้ว่าชื่ออะไรฮะ
มันมีเรื่อง อ๋อผมจะบอกคุณทำไม
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยคุณกล้าเปิดในบ้านเหรอครับ
อ๋อ
อ๋อ มันเดี๋ยวนะ
ก็เปิดให้มันรู้ดำรู้แดงไปเลยกับที่บ้าน
มั่นใจเหรอว่าเพลงนี้เมื่อกี้พี่ต่ายว่าชื่อเพลงอะไร
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยครับ
ไม่ใช่หรอก
เพลงอะไรคุณคิดว่าเป็นเพลงอะไรครับคุณเป๊ก่กี้
ไม่ใช เนื้อร้องมันร้องอังอังอังโอเนวได้ซิงกิงโดราเอมอนนือ
บอกว่าเพลงนี้ไม่ค่อยได้ร้องไม่ค่อย
จ้ะ
ครับผม
ได้ฟังขนาดเพลงที่ร้องบ่อยๆคุณต่ายยังผิด แล้วยังไง ไก่จ๋ายังพลาด
แต่มันอยู่ที่เพลงนี้ครับว่าจะรอดหรือไม่รอดไม่เป็นไรครับถ้าพลาดเพลงนี้ไปเดี๋ยวก็เรียกแท็กซี่กลับบ้าน
ค่ะ อุ้ยเรียกทำไมล่ะเป๊กเห็นพี่เป็นคนขับแท็กซี่มา
โอ้โห
โอ้
จริงไหมคะที่ว่าขับรถแท็กซี่พี่ต่ายค่ะ
จริงคุณรันมาจะเช่าไปไหนสุไหงโกลกเหรอคะ
ไม่เดี๋ยวจะลงอนุสาวรีย์ค่ะ
อ๋อ
เดี๋ยวขอติดไปด้วยนะ
ไปซื้อก๋วยจั๊บเหรอคะ
เปล่าจะไปยืนถือลูกระเบิดค่ะ
คุณรันมาหน้าเราก็เละอยู่แล้วเราจะถือไม่อันตรายเหรอคะ
เอาละครับคุณต่ายตกลงว่าจะเล่น หรือจะหยุดครับ
หยุดไปเลย หยุดไปเลย
ฮะ
ถ้าเป็นเป๊ก
หยุดไปเลยเหรอ
หยุดไปเลย
เฮ้ยรับ 3,000 กลับบ้านนี่โอ้โห 3,000 เนี่ย
จริงๆคุณป๋าคิดดูมาอยู่ที่นี่เกือบ 4-5 เดือนได้ 3,000 มันคุ้มค่ามาก
โอ้โห
กลับไปเลย
ตกลงว่า
ผมเชื่อเป็กกี้
ค่ะ
ตกลงผมเล่น
<laughs>
นั่นคือ
ถามค่ะคุณต่ายค่ะเมื่อตกลงจะเล่น
ครับ
ครับ
ครับผม
คุณต่ายจะใช้ตัวช่วยหรือ ไม่ใช้
จาก Isuzu D-Max ครับ6แผ่นป้าย
ฮะ
ไม่ใช้ครับยังไม่ใช้ครับ
ไม่ใช้ครับ
ยังไม่ใช้
เดี๋ยว
ไม่ใช้ในเพลงนี้เก็บไว้เพื่อ
ครับ ใช้ในเพลงที่8ครับ
อ๋อหรือจะไม่มีโอกาสได้ใช้อีกเลยหรือยังไง ตกลงว่าจะเล่นนะครับแล้วไม่ใช้ตัวช่วยเพลงนี้เป็นเพลงที่2ที่ทางรายการเราเปลี่ยนให้เพราะฉะนั้นห้ามร้องผิดเด็ดขาดเลย
เล่นครับ ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมทางบ้านนะคะหยิบมือถือขึ้นมาค่ะพร้อมหรือยังคำถามตอนนี้พร้อมแล้วค่ะ
นะครับ ครับเพลงที่2นี้มีมูลค่า 6,000 บาท สมาธิพร้อม
ครับผม
เพลงพร้อม ร้องได้ให้ล้านเพลงที่สอง เพลง มาครับ
ไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยป่านนี้คงคอยเหงาหงอยใจลอยคอยหา น้องจงเข้าใจ พี่ไม่ค่อยมีเวลา อยากจะไปหาแต่ว่าเวลาไม่มี นั่งควรรำพึงคิดถึงเมียน้อยใช่ทิ้งให้คอยเห็นใจพี่หน่อยคนดี การงานที่ทำวันว่างไม่เคยจะมี ใช่พี่หลบหนี ไปมีเมียอื่นมาแทน วันอาทิตย์
นี่
ผมก็ผมจบแล้ว ครับผม ขอเชิญครับขอเชิญครับ
ร้องไปแล้วนะครับมั่นใจไหมครับคุณต่ายว่าเป็นเพลงนี้
ก็ 100% กันเราต้องมั่นใจในการร้องครับ
100% เลยนะฮะ
ครับผม
เพลงที่แล้วก็พูดอย่างนี้นะคะ
ก็ต้องมั่นใจไว้ก่อนไม่เป็นไรครับเพราะว่าแท็กซี่รออยู่แล้ว
คุณต่ายได้ทำหน้าที่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมทางบ้านรอลุ้นไปด้วยกันนะครับใครที่มี My ไทยรัฐแอปพลิเคชันนะครับเพลงที่2นะครับ
ครับผม
มูลค่า 6,000 บาท คุณต่าย ร้อง ได้ หรือ ร้องผิด
ครับผม
ร้องได้ หรือร้องผิดครับ เพลงนี้มีความหมายมาก ถ้าร้องผิด ไม่มีโอกาสแก้ตัวแท็กซี่พีเตอร์รออยู่
เพลง
กลับบ้านทันที
นี้จะเป็นเพลงที่ตัดสินชะตาชีวิตของคุณต่าย นะคะจะพลิกหน้ามือเป็นหลังมือ
จะใช่เพลงที่คุณต่ายร้องไปหรือไม่ ร้องได้หรือร้องผิดครับ เพลงที่สองมูลค่า 6,000 บาทนี้ คุณต่าย ร้อง ร้อง คุณต่ายร้องได้ครับ
คุณป๋า
ครับผม
ในห้องส่งของเราบีว่าบีบคั้นหัวใจแล้วตอนนี้คุณผู้ชมทางบ้านนะคะบางท่านนะคะตอนนี้ได้ส่งไปทำบอลลูนแล้วนะคะมีแบบว่าโอ้โหอุดตันเลยนะคะเกรงกันจน
โอ้
เดี๋ยว
อุดตันเลยอ่ะ
น้องๆบอกแท็กซี่กลับมาเลยกลับมาเลยแท็กซี่กลับมาเลย
ถูกต้องนะครับเพลงนี้นะครับก็คือเพลงไม่มีเวลาไปหาเมียน้อยของศิลปินคุณยอดรักสลักใจนั่นเองเ
ค่ะ
ครับผม
ป็นเพลงดังในช่วงหลังๆของคุณยอดรักสลักใจซึ่งคุณยอดรัก
และเพลงนี้พี่แอลเป็นคนแต่งเองด้วย
แต่งเองด้วยนะครับแล้ว
โอ้เก่งจัง
ครับผม
ก็ได้ไอเดียมาจากเพื่อนๆที่เป็นบรรดาผู้เป็นนักการเมืองเป็นอาชีพต่างๆนะมาบ่นนะว่าทำงานหนักจนไม่มีเวลาจะไปหาเมียน้อยเลยเราไม่มีเวลาเลยพี่แอลได้ยินเข้าก็เอามาเป็นไอเดียเอา
ค่ะ
ครับ
มาแต่งเป็นเพลงนี้
แล้วแกก็แต่งนอกบ้านก็ไม่กล้าแต่งในบ้านฮะ
ค่ะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวทะเลาะกับเมียฮะ
เอาละคุณตายนะคะร้องถูกเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณป๋าขา
ครับผม
เพลงที่สองนะครับคุณต่ายรับไปเลยครับ
6,000 บาท
6,000 บาทครับ
จบกรมศิลป์หรือกรมราชทัณฑ์คะ
เฮ้ย นี่ไง
เพลงที่3 10,000 บาทคุณต่าย ร้อง
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง